Narayanam Padmabhavam Vasishtam Shaktim cha Tatputra Paracharam cha Vyasam Sukham Godapadam Mahantam Govinda Yogindramatha Shishyam Shri Shankaracharya Matha cha Padma Padam cha Hasta Malakam cha Shisham Tam Trotakam Vati Kakaramanyan Asmat Gurun San Tatamanathosmi. Shruti Smriti Purananam Alayam Karunalayam Namami Bhagavata Padam Shankaram Lokashankaram Shankaram Shankarachariyam Keshavam Badarayanam Sutrabhashyo Krito Vande Bhagavanto Puna Punaha. Yadvare Nikhila Nilim Paparishat Siddhim Vitate Nishram Shri Mashri Lasitam Jagat Gurupadam Natvatma Triptin Katham Lokagyan Payodapatanturam Shri Shankaram Sharmadam Brahmananda Saraswatim Guruvaram Dhyayami Jyotirmayam. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Guruve Namaha. Shri Brahmanandam Parama Sukhadam Kevalam Jnanamurtim Vishwatitam Triguna Sahitam Satgurum Tam Namami. Ajnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakchurum Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namah. Tasmai Shri Gurave Namah. สวัสดียามเช้า <coughs> จากประสบการณ์ชีวิตจริง ชีวิตของเรามีหลายๆระดับนะ เหมือนความถี่ของเสียง ความถี่ของพลังงาน ระยะทาง ตอนนี้เราอยู่น่าจะสัก 700-800 เมตรจากระดับน้ำทะเล นี่คือระดับของจิตสำนึก ซึ่งระดับขั้นสูงก็คือ 7 ระดับด้วยกัน จิตที่ตื่น จิตที่หลับ จิตที่ฝัน 1 2 3 เราเรียกว่าจิตที่ปรุงแต่ง จิตที่ไม่แน่ไม่นอน จิตที่เป็นโลกิยธรรมนั่นเอง จิตที่รับรู้แล้วก็ปรุง แสดงว่าการเวลามีบทบาทในระดับตื่นหลับฝันสูง นี่เวลานั้น นั่นเวลานี้ เดี๋ยวต้องไปนู่น เดี๋ยวต้องไปนี่ อย่างนี้เป็นต้น จิตปรมัตถ์ จิตที่ปล่อยวาง จิตที่อยู่ในฌาน ก็เป็นจิตระดับที่ 4 จิตภาวะนั้นเป็นจิตที่ทุกคนปรารถนา เพราะว่ามันเป็นที่มาของความรู้สึกนึกคิด ก่อนนอน ก่อนหลับ ก่อนตื่น ก่อนฝันนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็ใช้คำว่าปรมัตถ์ ปรมัตถ์ก็ที่อยู่ของพระ พระก็หมายถึงบุคคลที่ไม่มีอัตตา บุคคลที่เป็นธรรมชาติแท้ๆ หรือดั้งเดิม บริสุทธิ์ปิติสุข รู้ตื่นเบิกบานนั่นนะคือปรมัตถ์ จิตระดับนั้นมีอยู่ในตัวเราทุกมิติ ทุกขณะ ไม่ว่าเราจะเคลื่อนไหว เราจะคิด เราจะหลับ เราจะฝัน เราจะรับประทานอาหาร มีอยู่ตลอด เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีครูบาอาจารย์ที่คอยสะกิด คอยให้คำภาวนา หรือคอยสะกิดให้ระลึกได้ มันก็เกิดอะไรขึ้น ระลึกได้เราก็เรียกว่าสมฤดี สมหวัง ชีวิตที่สมหวังก็ชีวิตที่มีอิสรภาพสูงสุด และเป็นชีวิตที่ทุกชีวิตปรารถนา และใฝ่หา แต่เนื่องจากระบบการศึกษาทำให้เราระลึกได้ว่ามีชีวิตอยู่ต้องมีความมั่นคง คืออยู่รอดนั่นเอง มั่นคงหรืออยู่รอดในบนมีพื้นฐานอยู่ที่ความกลัว กลัวจะไม่มี กลัวจะไม่เป็น เมื่อเรากลัว เราก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้ มั่นคง ณ วันนี้ เศรษฐกิจคือความมั่นคงที่มนุษย์ใฝ่หา เศรษฐกิจคือความมั่นคงที่รัฐบาลอยากหยิบยื่นให้ เศรษฐกิจคือความมั่นคงแม้กระทั่งในสถาบันสงฆ์เอง ก็อยากจะหยิบยื่นให้ ทุกสถาบัน คิดว่าเศรษฐกิจเป็น เป้าหมาย แต่ในโบราณก่อนพุทธกาล แม้กระทั่งในสมัยพุทธกาลหรือก่อนพุทธกาลก็จะบอกว่าความมั่นคงนั้นคือจิตที่สงบ ความมั่นคงคือปรมัตถธรรม ความมั่นคงคือฌานญาณที่มีอยู่ในคน ถ้ารู้จักสงบสัก 10-20 นาทีเช้าสายบ่ายเย็น ความมั่นคงก็จะปรากฏ และความมั่นคงตรงนั้นไม่จำเป็นต้องมีตัวเลขหรือวัตถุเข้ามาเกี่ยวข้อง สถาบันสงฆ์เนี่ยเป็นสถาบันที่ควรจะเข้ามาสนใจเรื่องความมั่นคงทางจิตวิญญาณให้มาก และบุคลากรที่อยู่ในระบบก็จะได้ อยู่ที่มุมที่สว่าง อยู่ใกล้สวิตช์ไฟคอยเปิดไฟให้ประชาราษฎร์เปิดไฟให้ชาวบ้าน ณ วันนี้เรา ขาด บุคลากร ที่เข้ามาช่วยเปิด ไฟ ให้กับมุมมืดของจิตวิญญาณให้สว่างขึ้น อันทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องกาลเวลาที่ทำให้ปรากฏการณ์เช่นนี้ เป็นไปอย่างนั้น แต่จากวันนี้ไป เราก็น่าจะมาร่วมกันสร้างสรรค์ หาวิธีเปิดไฟ หรือต่อไฟให้กับทุกจิตวิญญาณที่มีอยู่ในโลก นั่นคือเจตนาของบรมครู ครูเวชศักดิ์สิทธิ์ ที่เจตนาของพระพุทธเจ้า เจตนาของพระเยซูคริสต์และก็เจตนาของสถาบันหลักของทุกลัทธิศาสนา ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาใช้ชีวิตปลีกวิเวกที่เชียงดาว เป็น ชีวิตที่ค่อนข้างจะ สมประกอบสูงสุดณวันนี้ ห่างจากความรู้สึกนึกคิดของความกลัว กลัวจะไม่มี กลัวจะไม่ กลัวจะเป็นโรค กลัวจะติดเชื้อกลัวเหล่านี้ทำให้เรา ขาดสติ กลัวเหล่านี้ทำให้เราห่างปิติสุขที่เรามีอยู่ก่อน ขอเชิญนะครับท่านทั้งหลาย มาปลีกวิเวกกัน มาเรียนรู้กัน มาแบ่งปันกัน และสร้างสรรค์สังคมในอุดมคติ สังคมที่ทุกจิตวิญญาณมีแต่ปิติสุขเบิกบานและพอเพียง สวัสดี